สวัสดีทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า เขาฝันถึงคนกองนี้บ้างไหมคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมอารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะ อ่ามันเป็นดวงโดยรวมดังนั้นมันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ อันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สาม ชอบกองไหนรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ จะหยุดคลิปและตั้งสมาธิเพื่อเลือกก็ได้นะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ดูได้ทุกเพศนะ ความรักไม่มีเพศ แล้วก็เป็นพลังงานโดยรวม ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียดทำใจให้สบายๆ อืม เพราะว่ามันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไปนะคะ มาดูว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงเนี่ย คิดถึงคนกองที่หนึ่งหรือเปล่า คิดถึงคนกองที่หนึ่งบ้างไหมในช่วงนี้ อืม ขึ้น Lover มีความดื้อมีความหยิ่งนะ เอาจริง บทจะโปรยเสน่ห์ให้เราก็โปรยเสน่ห์นะคะ คนคนนี้ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ เป็นคนที่ เอ่อ บางคนเรียกว่าบ้างานได้ไหมได้ เออ เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดเขาสนใจอะไร เขาจะมุ่งความสนใจไปกับสิ่งนั้น เช่น ถ้าช่วงนั้นเขาสนใจเรา เขาจะเหมือนแบบว่าดีกับเรามาก ใส่ใจเรามาก ห่วงใยดูแลดูแบบเคลิบเคลิ้ม แล้วก็เป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์สักเล็กน้อยนะคะ เป็นหนุ่มเจ้าชู้ได้ เข้าสังคมเก่ง เข้าสังคมเป็น เอ่อ ถามว่าเขาคิดถึงคนกองนี้บ้างไหม เอาจริงๆ เอ่อ ช่วงนี้สำหรับบางคนเขาอาจจะดูแบบว่ามุ่งความสนใจไปเรื่องอื่น อาจจะไม่ค่อยดูใส่ใจห่วงใยเท่าที่ควรนะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้คุณ มีความรู้สึก อยากจะติดต่อ อยากจะพูดคุย แต่ ยังไม่ได้อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะมีความกลัวเนาะ มีความกังวลใจว่าเฮ้ย จะคุยกันต่อแล้วมันจะโอเคไหม เหมือนตอนนี้ตัวเขามีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ที่จะให้มันเป็นมากกว่านี้หรือเติบโตมากกว่านี้ และตอนนี้เหมือนเขามุ่งความสนใจ อาจจะมุ่งไปในเรื่องอื่นก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่อง เอ่อ งานอดิเรกบางอย่างที่เขาสนอกสนใจ แล้วเขารู้สึกว่าการที่อยู่เป็นโสดอย่างเงี้ยมันดี เขาไม่ชอบที่จะถูกควบคุม โดยคู่ของเขาเนี่ยจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาชอบใครเขารักใครเขาก็จะจริงใจกับคนนั้นนั่นแหละแต่เนื่องด้วยแบบรู้ไงว่าตัวเองเป็นคนคลั่งรักได้รู้ไงว่าตัวเองอ่ะเป็นลูกแมวได้สำหรับคนที่แบบว่าเออถ้าเกิดเขารักเขาชอบเขาคบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยออกแนวแบบเฮ้ยยังยังไม่อยากคบยังไม่อยากเป็นลูกแมวของใครเลยถามว่าคิดถึงไหมรู้สึกดีกับคุณไหมมีความคิดถึงมีความรู้สึกดีสำหรับบางคนเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะคิดในด้านสิบแปดบวกได้นะคะอืม แต่เรารู้สึกว่าโดยรวมแล้วเขาจะซ่อนความคิดถึงไม่ให้คุณได้รู้ไว้นะมันมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุย ด้วยแหละแต่ก็เหมือนแบบ ด้วยความที่มีปมอะไรบางอย่างในใจทำให้เขารู้สึกว่าเอออาจจะไม่ได้แสดงออกส่วนนั้นมาให้คุณได้รับรู้ได้นะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งก็ก็ดูดีนะก็คิดถึงนะอืม แล้วก็มาดูว่าเขาฝันถึงคนกองนี้บ้างไหม ในช่วงนี้ Hangman Empress เจ็ดไม้ แปดเหรียญ มี Emperor ขึ้นมา จบด้วย Emperor อะไรมันจะดูดีดูดีอย่างนี้เนาะ ถามว่าเขาฝันถึงคุณบ้างไหมบอกเลยว่าฝันถึงนะคะแต่เป็นการฝันถึงที่ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคหรือ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเรื่องความคิดเห็นที่มันไม่ลงรอยอะไรกันบางอย่างในความฝันเกิดขึ้นได้นะมันไม่ได้ออกแนวเชิงฝันแบบว่าหวานแหววโรแมนติกสักเท่าไหร่นะเออมันอาจจะเป็นความเครียดความกดดันในสภาพจิตใจเขาก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแต่เขาฝันถึงคุณนะถ้าเกิดเขาคนนั้นไม่ได้มีเจ้าของเขาจะฝันถึงคุณค่ะ แล้วก็มันอาจจะเป็นความฝันที่หนึ่งเขามาส่องเขามามองคุณแล้วก็ไปเก็บไปคิดกับสองคือเขาเรารู้สึกว่าเขาฝันถึงเรื่อยๆนะแต่บางทีเขาอาจจะจำไม่ได้เออมันมาแบบเป็นแปดเหรียญอาจจะมาแวบๆบางคืนบางคืนก็อาจจะนานหน่อยบางคืนก็อาจจะเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแต่ช่วงเวลาแต่เรารู้สึกว่าเขาฝันถึงคุณเรื่อยๆแต่บางส่วนเขาอาจจะจำไม่ได้เลยก็ได้แต่ว่ามีการนึกมีการคิดมีอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกันระหว่างคุณกับเขาอยู่ในช่วงนี้ อืม เนี่ยแล้วมันเป็น Hangman นะเรารู้สึกว่าเขาฝันถึงคุณอยู่แล้วอะ แล้วใต้ Hangman คืออะไรหรือเปล่า Lover ฉะนั้นการฝันถึงคุณในบางครั้งมันออกแนวแบบว่านะนะคะ ออกแนว สิบแปด บวกได้นะจ๊ะ หรือว่าออกแนวเรท อาร์ ได้ ยังไม่ถึงเรท X ก็ได้ ถึงออกแนวเรท อาร์ ได้เช่นกันนะ มันเหมือนมีความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดอะ บางคนก็อาจจะเป็นการกอดเนาะ เด็กๆแบบว่าก็กอดหอมอะไรอย่างนี้ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้สำหรับบางคู่บางคนนะจ๊ะ โอ้ ก็ออกมาแบบว่าฟินๆอยู่นะสำหรับคนกองนี้ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆเนาะ แล้วก็มาดูว่าความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่รูนมีอะไรอยากจะบอกความรักของคุณกองนี้ในช่วงนี้บ้างนะคะ อ่าช่วงนี้ไพ่บอกเลยว่าความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่แบบมันไม่ค่อยมีความสุขอะเนื่องด้วยคุณอาจจะไปกดดันตัวเอง กดดันตัวเขากดดันสิ่งรอบข้าง อยากให้อะไรอะไรมันเป็นไปดั่งใจที่คุณต้องการทั้งที่จริงอารมณ์คุณก็ดูขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมือนไม่ค่อยอยู่กับโลกของความจริงสักเท่าไหร่ดังนั้น จริงๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนที่มีความสุขุมนุ่มลึกเป็นคนที่ใช้เสน่ห์ตัวเองเป็นหัดใช้เสน่ห์ตัวเองมากกว่าความรู้สึกมากกว่าอารมณ์ เอ่อความรักในช่วงนี้บอกเลยว่ามันไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็มันอาจจะแบบด้วยความคาดหวังอะไรบางอย่างเราพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างมาแล้วมันอาจจะมีการแบบผิดหวังเพราะว่าผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้โอเคในแบบที่เราต้องการดังนั้น เอ่อเหมือนเน้นใช้เสน่ห์ของตัวเองมากกว่าที่จะใช้แบบว่าการกระทำบางอย่างที่มันทำให้อึดอัดอะอืมยังไงช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็ในเรื่องของความรักก็ยังไม่ค่อยโอเคนะคะสำหรับคนกองนี้แต่เรามองว่าบางครั้งเราเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างมามันก็เป็นเรื่องดีแต่ควรคิดทบทวนนิดนึงเช่นบางเรื่องณช่วงนี้ถ้าเกิดสิ่งที่มาดามอยากจะแนะนำนะที่อ่านจากไพ่แล้วรู้สึกก็คือ อย่าไปคาดหวัง ปล่อยไปไหลๆเรื่อยๆชิลๆอย่าไปคาดหวังอย่าไปแบบเฮ้ยต้องคบกับฉันนะทำไมไม่ตอบทำไมไม่ take care แบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ออกอะแนวอารมณ์เราต้องชิลนะคะชิลไม่ได้ก็ต้องชิลค่ะเอ่ออารมณ์แบบอย่าไปฮึดฮัดนู่นนี่นั่นเขาจะอึดอัดแล้วตัวเราอะพอเขาอึดอัดเขาแสดงกิริยาไม่ดีมาใครเสียใจตัวเราไงไม่ใช่คนอื่นหรอก ตัวคนกองเนี้ยเนี่ยแหละที่จะเสียใจดังนั้นช่วงนี้คือเราไม่ต้องไป ไปตอแยเขาเยอะไม่ต้องไปกระฟัดกระเฟียดเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องยัดเยียดตัวเองไปในชีวิตเขาเยอะเราก็หาอะไรทำ เราเป็น Empress ฉะนั้นเราจงรู้คุณค่าตัวเอง รู้สิทธิของตัวเองรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมากเกินไปแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่สมควรที่จะทำอ่ะ เออการวิ่งไล่ตามคุณอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นฉันเอาเวลาที่แบบว่าวิ่งไล่ตามคุณมาดูแลตัวเองให้สวยดีกว่าเพราะว่าถ้าคนเรามันจะคู่กันแล้ว มันก็ต้องคู่กัน แล้วก็การแสดงออกคือไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำมากกว่าอีกฝ่าย แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคถูกไหม ดังนั้นเราก็ควรมีศักดิ์ศรีมีมาดของตัวเองบ้าง เพื่อเป็นการเล่นเกมเล่นเกมหนึ่งเขาจะได้ไม่เบื่อนะจ๊ะ ยังไงขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ อะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเราเนาะ อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นได้นะคะ แล้วก็ มาดูดวงส่วนตัวเนี่ยรายละเอียดอยู่ใต้คลิปได้นะคะ เป็นของคุณคนเดียวเน้นๆนะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปแล้วนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้า เอาละค่ะมาถึงคนกองที่สองคนที่เลือกกองนี้นะคะ ความรักไม่มีเพศดูได้ทุกเพศนะจ๊ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ มาตั้งสมาธิดีกว่าว่า เขาคนนั้นที่คนกองที่สองนึกถึงเนี่ย เขาคิดถึงคนกองที่สองบ้างไหม หนึ่งถ้วยขึ้นมาเลยนะ อืม เก้าเหรียญ สามถ้วย สิบไม้ ควีนเหรียญ ไนท์ไม้ ไนท์เหรียญ สี่ดาบ เดอะสตาร์ จริงๆเขาคิดถึงคุณนะ แต่เขาไม่แสดงออก อาจจะด้วยบางสิ่งบางอย่างนะช่วงนี้เช่น อาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน หรือ อยู่ๆก็มีความมีมาดขึ้นมา มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีขึ้นมาจริงๆแล้วอ่ะเขาคนนี้บางอารมณ์ก็ออกแนวติดได้อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากวุ่นวายกับใคร ไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ เขาอะบอกตามตรงนะคะ ว่าอาจจะยังไม่ได้หยุดอยู่ที่เราแค่คนเดียวเนาะ เอ่ออาจจะแบบว่าหมายถึงในที่นี้สามถ้วย อาจจะมีปาร์ตี้เราสองสามคนหรือคุยกับคนนู้นคนนี้เจาะแจ๊ะไปได้เรื่อย อารมณ์ประมาณแบบนี้ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดถามว่าเขาคิดถึงคนคนกองนี้บ้างไหมเขาคิดถึงค่ะ คิดถึงอารมณ์ที่คุยกัน คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน แต่บางครั้งก็มีบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันอึดอัด มันน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย เออ มันรู้สึกไม่ค่อยโอเค แล้วก็จะปล่อยให้ทุกอย่างไม่รู้ว่าช่วงนี้คุณกับเขามีความอึดอัดอึมครึมอะไรใส่กันหรือเปล่า หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นเนาะที่ไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสภาพแวดล้อม เรื่องโควิด เรื่องความเครียดอะไรบางอย่างที่มันลุมล้อม ลุมเร้าเขาก็ได้ มันทำให้เขารู้สึกแบบ เฮ้ย อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เงียบๆได้สำหรับบางคู่บางคนนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็คิดถึงคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่น่ารัก เป็นผู้หญิงที่โดดเด่นในสายตาเขา จริงๆเรารู้สึกว่าในที่เนี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่เขาหรอกจอแจจีจ้ากับคนอื่น แต่เขาอาจจะกลัวว่าคุณอะไปจอแจจีจ้ากับคนอื่นก็ได้ จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะ รู้สึกชอบคุณ รู้สึกมุ่งความสนใจโฟกัสมาที่คุณนั่นแหละ แต่ด้วยเนื่องด้วยสำหรับบางคู่บางคนนะคะว่าอาจจะมีเรื่องอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างไม่สบายใจอ่ะ หรือเขาต้องแบกรับอะไรบางอย่างในชีวิตเขาเยอะแยะ มันทำให้ช่วงนี้อาจจะดูห่างเหิน อาจจะดูเงียบหาย แต่คุณก็ยังเป็นเดอะสตาร์ในใจเขา ยังเป็นคนที่น่ารัก ยังเป็นคนที่ดี ยังเป็นคนที่เขานึกถึง แต่ตอนนี้อาจจะ ขอพักไว้นิดนึง เอ่อ แบบว่าเหนื่อยอะ เป็นสี่ดาบอะ เรื่องรักเอาไว้ก่อน ขอทำเรื่องอื่นก่อน ขอไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อน สำหรับบางคู่บางคนที่เขาเงียบเขาหายไป หรือเขาดูแบบ เฮ้ย ทำไมดูแปลกๆ อะไรอย่างนี้นะ แต่เรารู้สึกว่า เอ่อ ในกรณีไม่ได้เป็นคนที่ดูแบบว่าห่างเหินกันแบบขาดการติดต่อกันนะคะ ก็ยังติดต่อกันอยู่ แต่อาจจะยังไม่ได้มีสถานะนะจ๊ะ อืม แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณ ยังนึกถึงคุณ แล้วก็ในที่เนี้ยยังอยากจะมอบสิ่งดีๆอะไรต่างๆให้คุณ แล้วก็เหมือนเราคอยจังหวะเราคอยโอกาสในการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ไหมได้ เอ่อ หรือไม่ก็รอผลลัพธ์อะไรบางอย่างอยู่นะจ๊ะ อืม ก็ออกมาดูดีนะ ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึง เออ มาดูว่าแล้วเขาคนนั้นฝันถึงคนกองนี้บ้างไหมล่ะ อืม ขอห้าใบค่ะ ดูไพ่ใต้สำรับแล้ว อืม สิบดาบมาเลย ฝันถึงค่ะ ฝันถึงนะ เอาจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่าบางครั้งมันเป็นฝันที่ไม่ค่อยดีอะ เขาก็เก็บมาคิด เก็บมานึกถึง เก็บมาคิดมาก อะไรอย่างเงี้ย กลัว กลัวว่าเฮ้ยมันจะไม่โอเคในแบบนั้นหรือเปล่า นู่นนี่นั่น เขาพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ดีนะ บอกเลยนะ ในการที่อยู่นิ่งๆ ในการที่จะไม่ทำอะไร มันอาจกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ คือเขาคิดถึงเรื่องคุณเนี่ยแหละ เออ นึกถึงเรื่องคุณนะเยอะ แล้วก็เก็บไปฝัน เก็บไปคิด แล้วก็ในที่นี้ บางอย่างมาจากกระแสจิตคุณด้วยนะคะ ที่คิดถึงเขา ที่นึกถึงเขา มันทำให้เขากลับไปฝันถึงคุณ เออ เอาจริง ยังไงเขาก็ต้องฝันถึงคุณอยู่แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นฝันที่ เออ เคยฝัน บางทีบางคนบางคู่นะ อาจจะเคยฝันกันมาก่อนที่จะรู้จักกันด้วยซ้ำ เอ่อ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน้าหรอก มันเลือนๆลางๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเคยฝันกันมาก่อน เคยรู้จักกันมาก่อน ในที่นี้อาจจะเรารู้สึกว่าเป็นสามเหรียญคู่กับ Judgment แล้วอาจจะเป็นคนเคยรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้ หรือถ้าเกิดบางคนเชื่อเรื่องชาติที่แล้วก็อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ย มันเลยเหมือนมีจิตบางอย่างที่ตัวเราไปอยู่ในในความทรงจำของจิตวิญญาณของเขาก็ได้ แต่ถามว่าเขาฝันถึงคุณไหมฝันถึงค่ะ แต่แต่เอะใจสิบดาบหน่อย ทำไม ทำไมรู้สึกมันเป็นฝันร้ายบ้างเหรอคะบางครั้งอะ ขอขยายสิบดาบหน่อยนะจ๊ะ แล้วเรารู้สึกว่าคนกองนี้กระแสจิตเยอะนะ เวลานึกถึงเขาเนี่ย มันทำให้เขาฝันถึงคุณได้นะเนี่ย อืม อ่าเรารู้สึกว่าพอฝันถึงคุณแล้วมันอาจจะเป็นฝันที่เขารู้สึกว่าเขาควบคุมไม่ได้ก็ได้ มันเป็นแบบจากที่เขาเคยควบคุมได้ในความฝันของตัวเองนู่นนี่นั่นแล้วก็พอเป็นฝันที่ฝันถึงคุณแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่เขาอาจจะควบคุมไม่ได้หรือผลที่มันเกิดขึ้นในความฝันมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคออกมาไม่ค่อยดีเนื่องด้วยช่วงนี้อาจจะคิดเยอะคิดมากมีความเครียดเนาะฉะนั้นคนกองนี้อย่าไปเพิ่มความเครียดให้เขานะคะเขาจะได้ฝันถึงเราในแง่ดีๆในแง่ happy happy นะจ๊ะอืมเรารู้สึกว่าช่วงนี้เขามีภาระต้องใช้เงินเยอะ มันอาจจะทำให้เขาเหนื่อย แล้วก็ไปฝันถึงเรื่องของการใช้เงินอีกเรื่องของการอาจจะทะเลาะกับคุณในความฝันอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาเพลีย เขาหลับไม่เต็มตื่นได้นะคะอืมยังไงคนกองนี้ก็อย่างงองแงงนะช่วงนี้ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะคะ มาดูว่าความรักในช่วงนี้ของคนกองนี้จะเป็นยังไงเอ่ย โอ้ คนกองนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดไม่เอาหนุ่มคนนี้นะคะเอาหนุ่มคนใหม่ก็ได้ หนุ่มคนใหม่หล่อเลิศค่ะเป็นไพ่ที่มาดามอยากได้มากในเรื่องเกี่ยวกับความรักบอกเลยคู่นี้ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยอยากได้มากทำไมฉันไม่เลือกกองนี้ <laughs> บอกเลยว่าคุณจะมีโอกาสใหม่ๆมีการเริ่มต้นใหม่มีความสัมพันธ์ใหม่ได้ในที่นี้อาจจะรู้จักกันผ่านเพื่อนผ่านนู่นผ่านนี่คือมันเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆอาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้จักเลยก็ได้นะหรือเป็นเพื่อนแนะนำมาหรืออาจจะเป็นคนแบบใกล้ชิดแนะนำมาหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักกันแล้วแต่มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันใหม่ในช่วงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเริ่มต้นใหม่เช้าวันใหม่ อารมณ์ใหม่ๆดูสดชื่นนะแล้วก็คนคนนี้จะเข้ามาช่วยเหลือในด้านความรักหนึ่งอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้เราคอยชี้แนะให้เราในเรื่องของความรักได้ไหมได้ เออค่อยๆฟื้นฟูหรือไม่ตัวเราตอนเนี้ยมันไปได้หลายกรณีเนาะอีกกรณีหนึ่งก็คือเออเขาเรียกว่าอะไรตัวเราตอนเนี้ยเหมือนประมาณแบบเฮ้ยพอมาดูดวงหรือว่าได้คิดอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่าฉันต้องปรับเปลี่ยนความรักปรับเปลี่ยนการแสดงออกปรับเปลี่ยนแล้วก็ให้ตัวเองเข้าใจเขามากขึ้นความรักที่มันดูแย่ๆความรักที่มันกำลังดูไม่ดีเนี่ย เมื่อเราได้เริ่มทำหนทางใหม่ๆถูกไหมมันก็จะพลิกฟื้นจากที่แย่ๆจากที่ไม่ดีจากที่แบบว่าโหยดูเลวร้ายมากมันจะค่อยๆดีขึ้นก็ได้หรืออีกในกรณีหนึ่งอย่างที่บอกเนาะมันอาจจะมีคนเข้ามาช่วยหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่รูปหล่อพ่อรวยนะจ๊ะเออดูดีอาจจะเป็นต่างชาติได้สำหรับบางคู่บางคนนะคะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้ เขาจะนำพาความรักที่ดีกว่า เดิมมาให้คุณได้นะอืมอยู่ว่าคุณจะอยู่ใน ในเขาเรียกว่าอะไรในจำพวกไหนเช่นหนึ่งปรับปรุงตัวทำตัวเองใหม่ความรักที่แย่ๆก็อาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจโลกมากขึ้นเข้าใจเขามากขึ้นมีความเข้าใจกันและกันมากขึ้นกับสองอาจจะมีคนมาช่วยให้ความรักเนี้ยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพลิกฟื้นเนาะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอาจจะเป็นที่ปรึกษานู่นนี่นั่นให้คนกองนี้ได้หรือสามอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มความซู่ซ่าแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆตัวเลือกหนึ่งบอกเลยนะถ้าเกิดเขาคนนี้จากที่ดูหน้าไพ่ถ้ามันยึกยึกยักยักไม่ชัดเจนกับเรานู่นนี่นั่นแล้วคนใหม่ที่เข้ามาเขาดูดีเขาโอเคทุกอย่างเขาชัดเจนทุกอย่างดังนั้น มันไม่ผิดที่เราจะเลือกคนใหม่เว้ยเพราะว่ามันหมดโอกาสสำหรับคนเก่าแล้วเขาทำไม่ดีกับเราเขายังจะได้โอกาสเดิมอยู่เหรอไม่เรามีสิทธิ์เลือกถูกไหมดังนั้นเราไม่ผิดหรอกที่เราจะเลือกสิ่งที่ดีกว่าเขาเป็นคนไม่ได้สนใจเราเองเขาเป็นคนปล่อยเราเองไม่มีเวลาว่างให้เราเองไม่ค่อยโทรหาเองไม่ค่อยตอบเองดังนั้นมันก็ไม่ผิดที่เราจะเลือกคนใหม่และทอดทิ้งเขาเพราะคนอย่างเขาสมควรที่จะอยู่คนเดียว อืมนี่ทำไมฉันอินนะฉันไม่ได้เลือกกองนี้ซะหน่อย <laughs> ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังถ้ารู้สึกว่าคนคนนี้ยังใช่อยู่แล้วอยากให้มันดีขึ้นก็ขอให้มันดีขึ้นถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเปลี่ยนคนก็ขอให้คุณได้เจอคนที่ดีๆตรงสเปคคุณนะจ๊ะยังไงก็มันเป็นดวงโดยรวมเนาะอะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเราอะไรที่มันไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่นแม้ว่ามาดามจะไม่ได้เลือกกองนี้มาดามก็ยังอยากให้มันเป็นของมาดามเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะรักทุกคนจ้าเชา เอาละค่ะมาถึงกองสุดท้ายนะจ๊ะดูได้ทุกเพศนะคะความรักไม่มีเพศแล้วก็เป็นดวงโดยรวมดังนั้นอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงอาจจะสลับกันได้ไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะมาดูว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ย คิดถึงคนกองนี้บ้างไหมอืม มาตั้งสมาธิกันดีกว่า เปิดให้แปดใบไปเลยจ้า อืม Emperor ใจเขานี่แบบว่ามีมาดนะมีความเป็นผู้นำนะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้นะคะเป็นคนที่ มีการเงินที่ดีนะคะเนี่ยอืม ฐานะดีมีความมั่นคงได้การงานดี เอ่อเป็นเจ้าคนนายคนได้มีลูกน้องได้ตำแหน่งใหญ่โตได้ เป็นเจ้าของกิจการได้ ทำไมเรารู้สึกเหมือนกับว่า เขาคิดถึงคนกองนี้ไหมคิดถึงค่ะ มีความคิดถึงเป็นความนึกถึง แต่เขารู้สึกเหมือนว่าระยะทางระหว่างคุณกับเขามันไกล แม้ว่าบางคนจะอยู่ใกล้กัน แต่อาจจะเป็นเรื่องของหัวใจ เรื่องของสถานะ เรื่องของนิสัยส่วนตัวได้ เรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันไม่เข้ากันได้ ใจหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะ แต่อีกใจหนึ่งเขารู้สึกว่าเขายังอยากที่จะอยู่เป็นโสด เขายังอยากที่จะโฟกัสในอาจจะเป็นหน้าที่การงาน หรือว่าครอบครัวของเขาในที่นี้อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องก็ได้ ไม่ใช่หมายถึงสามีภรรยา อันนั้นขอข้ามไปก่อน <laughs> เอ่อเรารู้สึกว่าใจหนึ่งถ้าเกิดเขามีครอบครัวแล้วเราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะเอ่อใจหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะสร้างครอบครัวกับเรา อยากจะนู่นจะนี่แต่เขารู้สึกเหมือนเขามีพันธะบางอย่าง อาจจะต้องเป็นคนที่หาเลี้ยงครอบครัว หาเงินให้ครอบครัวใช้ทำให้ตัวเขาอะไม่ค่อยมีอิสระ ในความเขาเรียกว่าอะไรอะในการที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตเขาเพราะเขาอาจจะกลัวว่าคนคนนั้นเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเขาหรือเปล่า ไม่ได้จริงใจจากเขาหรือเปล่าก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเขารู้สึกว่าการที่เขาอยู่เป็นโสดเขาก็ดู happy เขาก็ดูดี จริงๆแล้วเขาอะอยากจะมาหาคุณด้วยซ้ำคิดถึง คิดถึงมากอยากจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เข้าหาคุณ อยากจะบอกกับคุณว่าเขาคิดถึงคุณในที่นี้คือไม่ได้อยากแค่ส่ง message อะไรพวกนั้นนะ อยากจะเดินทางมาหาเลยสำหรับบางคู่บางคนแต่มันเหมือนแบบยังทำไม่ได้ มันติดอยู่ที่ปัญหาอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่จริงแล้วเขาอยากจะเทปัญหาทุกอย่างทิ้งแล้วคว้าคุณไว้แค่คนเดียว ไม่อยากจะสนใจอะไรแล้วด้วยซ้ำถ้าเกิดทำตามใจตัวเองได้ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเขากำลังตัดสินใจ ที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ อ่า Temperance คือหนึ่ง ทางเลือกของเขาว่ามีอยู่สองทาง เก็บความรู้สึกนี้ไว้ไม่ให้คุณรู้กับบอกความรู้สึกนี้ให้คุณได้รับรู้ เหมือนตอนนี้เขากำลังเลือกอยู่ว่าเขาจะทำยังไงดี คือ Temperance จะติดคือเอ่อจะติดตรงกับ Wheel of Fortune มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดใครบางคนความรักมันกำลังดีอยู่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่หนึ่ง เอ่อไปในทิศทางที่แย่ได้ แต่ถ้าบางคนความรักมันไม่ค่อยดี มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ แต่เรารู้สึกว่าคนกองนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เพราะเขารู้สึกว่า เขา อยากที่จะเก็บคุณไว้ในชีวิต เหมือนตัดสินใจแล้วว่าคุณอะจริง ๆ แล้วคือสิ่งสำคัญของเขา คือคนสำคัญในชีวิตเขาที่เขารู้สึกว่าเขาขาดไม่ได้ แต่แค่ตอนนี้อาจจะติดปัญหาเรื่องบางเรื่อง ที่หนึ่งบางคนอาจจะอยู่ไกลกันมาเจอกันไม่ได้เนาะยังไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆก็มีนะ แบบว่าคุยกันสื่อผ่านโซเชียลได้ กับบางคนอาจจะมีภาระนู่นนี่นั่นที่เขารู้สึกว่าเขาต้องไปโฟกัสก่อน มีปัญหาเยอะในเรื่องของการงานการเงิน จริง ๆ แล้วก็อยากที่จะเลือกคุณ แต่อาจจะแบบว่าเฮ้ยตอนเนี้ย แม้ว่าจะเป็นแก้วที่เขาอยากจะเลือกเขาอยากจะทิ้งแก้วอื่น แต่มันอาจจะ ทำดังใจไม่ได้นะตอนนี้ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของการปรับตัว แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของตัวเขาเองแต่ถามว่าเขาคิดถึงคนกองนี้ไหม บอกเลยเขาคิดถึงนะคะ แต่ไม่ได้แสดงออก แล้วก็อาจจะไม่ได้บอกให้คุณได้รู้ด้วยสำหรับบาง บางคนนะ อืม ก็ออกมาดูดีอยู่นะ มีฟินๆน่ะ อืม เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วก็มาหาคุณนะเนี่ย แล้วเขาคนนั้นฝันถึงคนกองนี้บ้างไหม The Star เด็กเหรียญ เก้าเหรียญ สิบไม้ แล้วก็เด็กดาบ ฝันถึงค่ะ อ่า ไม่ว่าเรารู้สึกว่าไม่ว่าในฝันเขา มันเหมือนเขาควบคุมความฝันของตัวเองได้นะ สำหรับบางคู่บางคนนะ เหมือนพยายามที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดไม่ฝันถึง ยังไงก็พยายามให้ฝันถึง ให้นึกถึง เออ เหมือนเขาคิด เขาเหมือนควบคุมความฝันของตัวเองได้ อยากให้ตัวเองฝันถึงอะไรได้ เรารู้สึกว่าคุณอะคือแสงสว่างในความฝันเขายามค่ำคืน คือเขาจะคิดถึงคุณก่อนนอนได้ แล้วก็อาจจะเก็บไปฝันได้ แต่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยก็ต้องมีคุณไปแวบๆในฝัน อาจจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ แล้วก็ในที่เนี้ย บางคนอะอาจจะดูแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์ในเชิงแบบว่ามีการทะเลาะกันได้ มี มีปากเสียงกันได้ นู่นนี่นั่นได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าความฝันส่วนใหญ่ถ้าเขาจะฝันถึงก็จะเป็นคุณเป็นหลักนั่นแหละ เพราะว่ามันขึ้นเก้าเหรียญน่ะ อืม นอกจากเรื่องของภาระเรื่องของความเครียดต่างๆที่จะมารบกวนแล้ว เรารู้สึกว่านอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไร เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะฝันถึงคุณจะนึกถึงคุณและออกแนวแบบควบคุมความฝันของตัวเองได้ว่าอยากที่จะนึกถึงใคร อยากที่จะฝันถึงใครอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในที่นี้เราไม่รู้สิหรือว่าคิดไปเอง เขาอาจจะมาเข้าฝันคุณได้ด้วยซ้ำนะ สิบไม้ขอขยายสิบไม้กับเด็กดาบหน่อย ไม่ก็เป็นความรู้สึกของฝั่งนี้ก็ได้ที่จะฝันถึงเขานะจ๊ะ อืม ฝันถึงค่ะ เอาจริง ก็อย่างที่บอกเหมือนเขาบังคับความฝันของตัวเองได้ เนื่องด้วยอาจจะมาส่อง อาจจะมามองเราก่อนนอนเนาะ ดูรูปสวยๆของเราก่อนนอน แล้วก็ เอ่อ อาจจะเก็บไปฝันได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่ได้ออกแนวความฝันเชิง สิบแปด บวกนะคะ เรามองว่าเป็นความฝันที่อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยอยากพูดอยากคุยอยากจะอะไรอย่างเงี้ย อะไรบางอย่างที่อยากจะคุยกัน อะไรบางอย่างที่อยากจะพูดกันที่ในโลกที่ความเป็นจริงอาจจะไม่ได้บอกออกไปได้ แต่เรารู้สึกว่า เขาอะเอ่อจะดูรูปเราจะส่องเราเยอะ แล้วก็เก็บไปฝันได้เหมือนกันนะ อืม ก็ออกแนวดูดีนะ ถามว่าฝันถึงไหมก็ฝันถึง แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้บ่อย ไม่ได้เยอะ แต่ก็จะมีบ้าง แล้วก็บางครั้งก็อาจจะจำไม่ได้บ้าง แล้วก็มาดูว่า ไพ่มีอะไรจะบอกกับคนกองนี้ในเรื่องราวของความรักในช่วงนี้บ้างคะ แต่รู้สึกว่าคนกองนี้ไปโผล่เขาในฝันในสภาพที่ดูสวยนะ บางทีสวยกว่าตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เล่นเล่นแอปผ่านแอปกระทั่งในฝันนะเธอมีฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย ความรักในช่วงนี้บอกเลยว่าอาอาจจะเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงขาลงของความรักของคุณนะคะ บางคนอาจจะมีเหตุการณ์ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดปัญหากันปุบปับ แล้วก็มันอาจจะเป็นปัญหาที่รากยาว คือมันมีอารมณ์แบบพายุเข้าอ่ะ ต้องมีอะไรแตกอะไรพังอะไรเสีย แล้วก็อาจจะมีบางคนนะ อาจจะมีถึงขั้นห่างกันได้ หยุดการติดต่อกันได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่เรามองว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะค่อยๆโอเคขึ้น มันเหมือนทะเลาะกันเพื่อให้ได้มาจับมือกัน ในเส้นทางใหม่ ในการปรับความเข้าใจใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่าจะมีโอกาส การเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเร็วๆนี้สำหรับคนกองนี้นะ ขอขยายอีกใบได้ไหมว่าดีหรือไม่ดี เออเรารู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ค่อยดีอ่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีอ่ะ แล้วบางคนอ่ะอาจจะมาแบบปุบปับฉับพลันได้นะคะ อืม คือคนกองนี้ต้องพังมาก่อนนะเนี่ยถึงจะมาดี เฮ้ยดีอ่ะ เออ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเว้ย เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณก็โอเค เขาก็โอเค อืม ในที่นี้ เราโอเค เพราะว่าพังแล้วเราอาจจะโบกมือ bye bye เขา move on ก็ได้ แล้วถึงออกมาดี หรือไม่ก็อาจจะมีการปรับความเข้าใจกัน อาจจะมีการเอ่อได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในสถานะใหม่ก็ได้ ได้พูดคุยกันมากขึ้น จากที่เคยทะเลาะกัน เคยผิดใจกันเกิดขึ้นมา แต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น สิ่งนั้นดีเสมอนะจ๊ะคนกองนี้ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวัง รักที่คุณรอคอย ขอให้ได้มาในเร็ววันนะจ๊ะ เออมันเป็นพลังงานโดยรวมอะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นนะคะ ยังไง อยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียด ถามถึงคุณและเขาเน้นๆ ก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ ชา